บทนิยามกำหนดอนุกรมอนันต์ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ S เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม นะครับ ไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับ เป็นลำดับของผลบวกย่อยของอนุกรมนี้ ถ้าลำดับ เอส เอ็น เป็นลำดับลู่เข้า ลู่เข้าโดยลิมิต n เข้าใกล้ infinity เอส เอ็น จะเท่ากับ s เมื่อ s เป็นจำนวนจริงนะครับ จะกล่าวว่าอนุกรม เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆเป็นอนุกรม ลู่เข้านะครับ จะเรียกว่า s เป็นผลบวกของอนุกรมนะครับผม ถ้าลำดับ เอส เอ็น เป็นลู่ออก เราจะกล่าวลู่ออกนะครับ เราจะกล่าวว่าอนุกรม เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆเป็นอนุกรมลู่ออกนะครับผม ซึ่งต่อไปนะครับ จะมีทฤษฎีบทนะครับ ทฤษฎีบทในที่นี้ก็คือดังที่พี่หยองได้กล่าวไปข้างต้นนะครับ ก็คือ ทฤษฎีบทก็เหมือนกับข้างต้นเนาะ ทฤษฎีบทที่หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม นะครับผม ต่อไปนะครับ เราจะเข้าในเรื่องของ สัญลักษณ์ แทนการบวกนะครับ หรือเราจะเรียกว่าซิกมานะครับผม เรียกซิกมาเป็นสัญลักษณ์แทนการบวกกล่าวคือ เราจะเขียนในรูปแบบนี้นะครับผม เขียนแทนอนุกรมจำกัด เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม บวกไปเรื่อยๆจนถึง เอ เอ็น นะครับ ด้วยสัญลักษณ์ที่ซิกมา n i i เท่ากับหนึ่ง